สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ขอนำท่าน ไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านลุงเต่ากันนะครับ ตั้งอยู่ที่กรมชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ขอเชิญติดตามครับ
ร้านเขาก็ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็กินไปก็นั่งดูเรือไป เนี่ยลูกค้า ตัวนี้ ก็ ลูกค้าอย่างรอคิวอีกเยอะเนี่ย เราโชคดีได้นั่งริมแม่น้ำเลยนะครับก็ จะได้ดูวิวต่างๆด้วย นี่บรรยากาศถ่ายจากร้านนะร้านอาหารลุงเต่าลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้มีเรือลากจูงขนาดยาวนะ มาอีกแล้วครับเรือลากจูง คราวนี้ รู้สึกจะเป็นทรายนะครับ เนี่ย สามลำ พิเศษของเรานะครับเอ็นแก้วนะครับ จิ้มแจ่ว น่าอร่อยมากครับ ดูใกล้ๆนะ นี่ฮะ เกาเหลาเกาเหลาเกาเหลา
ก่อนออกจากร้าน จะนำภาพบรรยากาศทางเดินนะครับซึ่งเป็น ทางเดินไม่ได้ทำด้วยปูนนะครับเป็นไม้เก่าๆนะครับซึ่ง ดูแล้วก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันแต่ก็เขาอยู่กันมาได้เป็น100 ปี200 ปีแล้วนะครับ <laughs> ก็คงจะรีโนเวทกันมาแล้วหลายครั้งก็ให้ดูบรรยากาศกันนะครับว่าเดี๋ยวมาแล้วจะได้ไม่ต้องตกใจให้เห็นบรรยากาศ ที่ร้านเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ นี่ฮะทางเดินออกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
รถ วันนี้ ใช้สวิฟ สีฟ้าคันนี้ ถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเดินทางต่อ